สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ วิชาการงานอาชีพ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้คุณครูสุรัชญานะคะ เราจะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ค่ะ เรื่องประเภทของเสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวเรานักเรียนนะคะ เรามาดูเรื่องประเภทของเสื้อผ้าว่ามีอะไรบ้าง ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราเข้าสู่บทเรียนกันได้เลยค่ะ เรามาดูนะคะเป้าหมายการเรียนรู้นะคะ 1. บอกชนิดพร้อมอธิบายคุณสมบัติประโยชน์ของผ้าแต่ละชนิด 2. นะคะเขียนแผนผังความคิดแสดงความเหมือนและความแตกต่างของเสื้อผ้าประเภทต่างๆ 3. เห็นประโยชน์และความสำคัญของเสื้อผ้าประเภทต่างๆนะคะ ประเภทเสื้อผ้านะคะก็จะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะคะ 1. เสื้อผ้าจากเส้นใยธรรมชาติ 2. เสื้อผ้าจากเส้นใยสังเคราะห์ 3. เสื้อผ้าจากเส้นใยกึ่งสังเคราะห์ มาดูประเภทแรกเลยนะคะก็คือเสื้อผ้าจากเส้นใยธรรมชาตินะคะนักเรียนจะเห็นว่าเส้นใยธรรมชาตินะคะ จะเป็นเส้นใยที่มีอยู่ในธรรมชาตินะได้แก่พวกเส้นใยผ้าฝ้ายเนี่ยผ้าฝ้ายนะคะก็จะได้จากปุยฝ้ายนะคะ ซึ่งเป็นส่วนที่ห่อหุ้มเมล็ดของเมล็ดฝ้ายนะคะจะเป็นเส้นใยตรงส่วนนั้นนะคะผ้าลินินเนี่ยค่ะจะผลิตจากลำต้นของแฟกนะคะผ้าไหมผลิตจากรังไหมนะคะผ้าขนสัตว์ผลิตอาจจะผลิตจากขนแกะอูฐกระต่าย โดยผ้าแต่ละชนิดนะคะ จะมีคุณสมบัติการนำไปใช้ประโยชน์นะคะ แตกต่างกันเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ผ้าชนิดแรกว่าเราจะใช้ประโยชน์ยังไงบ้างนะคะ มาดูผ้าฝ้ายค่ะ คุณสมบัตินะคะของผ้าฝ้ายคือเงามันน้อยนะคะ ยืดหยุ่นต่ำอาจหดเนี่ยหลังซักเหนียวปานกลางเมื่อเปียกจะเหนียวเพิ่มขึ้น ดูดความชื้นระบายความร้อนได้ดี ไม่มีปัญหาไฟฟ้าสถิตไม่เป็นขุยนะคะ ทนความร้อนสูงได้ดี ทนทานต่อการขัดถูนะคะแล้วก็ด่าง ไม่ทนกรดยับง่ายติดไฟเร็วนะคะ การนำไปใช้นะคะ ตัดเย็บเสื้อผ้าสวมใส่ในฤดูร้อนทำผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดมือ ผ้าปูที่นอน ปลอกหมอน เสื้อผ้าเด็กอ่อนนะคะ แล้วก็ผ้าอ้อม ต่อไปค่ะ ผ้าลินินนะคะ คุณสมบัติของผ้าลินินนะคะ เงา มันสวยงาม ดูดซับความชื้นได้ดีกว่าผ้าฝ้าย แห้งเร็ว ทนความร้อนและแสงแดดได้ดี ต้านทานราและแบคทีเรียได้ดีกว่าผ้าฝ้าย ไม่มีปัญหาไฟฟ้าสถิต แต่ไม่ทนทานต่อการขัดถู เนื้อผ้าแข็งไม่ทิ้งตัว ยืดหยุ่นต่ำ ยับง่าย ไม่ทนต่อสารฟอกขาว การนำไปใช้นะคะ นิยมตัดเย็บเสื้อผ้าสวมใส่ในฤดูร้อนนะคะ ผ้าเช็ดหน้า ผ้าปูโต๊ะ ผ้าเช็ดปาก ค่ะ เส้นใยถัดไปนะคะผ้าไหม นักเรียนจะรู้จักผ้าไหมนะคะเป็นผ้าที่โด่งดังในประเทศไทยเราเลยนะคะผ้าไหมเนี่ยคุณสมบัติเลยนะคะก็คือเงามันสวยงามผ้าทิ้งตัวดีนะคะดูดซับความชื้นได้ดี จึงย้อมสีและตกแต่งด้วยสารเคมีได้ง่ายนะคะสภาพอากาศร้อนเนี่ยสวมใส่แล้วจะรู้สึกเย็นสบายและอบอุ่นเมื่อสวมใส่ในฤดูหนาวมีสีสดใสนะคะสูญเสียความเหนียวเมื่อเปียกน้ำไม่ทนต่อการกัดแทะของแมลงแสงแดดกรดและด่าง การนำไปใช้นะคะตัดเย็บเสื้อผ้าสำหรับไปงานหรือตัดเป็นเครื่องแต่งกายประจำชาตินะคะผ้าพันคอผ้าเช็ดหน้าริบบิ้นจริงๆแล้วผ้าชนิดนี้นะคะเป็นที่นิยมในประเทศไทยเพราะว่าเราเนี่ยนิยมใช้กันมากมันเป็นเหมือนผ้าประจำชาตินะคะสามารถไปปรับปรุงทำนู่นทำนี่ได้หลายชนิดอาจจะเป็นเครื่องใช้อะไรก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นเครื่องนุ่งห่มอย่างเดียว ต่อไปนะคะผ้าขนสัตว์ค่ะ ผ้าขนสัตว์เนี่ยนะคะคุณสมบัติอยู่ตัวดีเมื่อแห้งเมื่อชื้นจะทิ้งตัวยืดหยุ่นดีนะคะดูดความชื้นได้ดีให้ความอบอุ่นไม่มีปัญหาไฟฟ้าสถิตเมื่อติดไฟจะค่อยๆดับได้เองทนทานต่อกรดต่างๆได้ดีแต่ไม่เงามันจะสูญเสียความเหนียวเมื่อเปียกไม่ทนด่าง การนำไปใช้นะคะนิยมตัดเป็นแบบเย็บเป็นสูทนะเสื้อกันหนาวผ้าห่มนะคะนิยมเอาจริงๆแล้วผ้าชนิดนี้นะจะนิยมใส่ในประเทศที่มีอากาศ เย็นนะคะหรือว่าส่วนภูมิภาคของบ้านเราเนี่ยน่าจะเป็นทางภาคเหนือนะคะแต่เอาจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยไม่ได้เหมาะกับผ้าขนสัตว์นะคะอาจจะใช้ได้แต่ต้องอยู่ในห้องแอร์นะคะถามว่ามีไหมที่เอามาใช้มีนะคะ ต่อไปค่ะเรามาเรียนรู้หัวข้อที่2นะคะประเภทที่2คือเสื้อผ้าจากเส้นใยสังเคราะห์นะคะเสื้อผ้าจากเส้นใยสังเคราะห์นะคะเป็นใยที่มนุษย์สังเคราะห์ขึ้นจากสารเคมีแล้วผลิตเป็นผืนผ้าเสื้อผ้าใยสังเคราะห์ดูแลรักษาง่ายเพราะไม่ยับยืดหยุ่นและคืนตัวได้ดีแต่ไม่ค่อยดูดซึมน้ำนะคะแล้วก็ไม่ระบายความร้อนจึงเหมาะ นะคะที่จะสวมใส่ในห้องปรับอากาศผ้าใยสังเคราะห์แต่ละชนิดจะมีคุณสมบัติและการนำไปใช้ประโยชน์ดังนี้นะคะมาดูอันแรกก็คือผ้าไนล่อนนะคะผ้าไนล่อนคุณสมบัติมีความเหนียวแข็งแรงทนทานมากยืดหยุ่นง่ายเมื่อถูกไฟจะละลายไม่ไหม้เมื่อนำออกจากไฟจะดับ เท่าเป็นก้อนแข็งบีบไม่แตกการนำไปใช้ทำถุงน่องสตรีและเสื้อผ้าต่างๆอย่างที่ครูให้รูปมาเนี่ยมันจะมีรูปว่ามีทำจากถุงต่างๆเนี่ยเส้นใยไนล่อนนะคะจริงๆเส้นใยพวกนี้นะคะจะมีความเหนียวสูงนิยมนะทำเป็นพวกที่มันต้องใช้แบบว่าใส่ของหนักๆบางทีนะคะเวลาทำเป็นเส้นใยใหญ่ๆเนี่ยเมื่อทอเป็นผืนเนี่ยเอามาใช้งานเนี่ยอย่างถุงเนี่ยนักเรียนจะเห็นได้ชัดเลยว่า เอาไว้ใส่ของได้นะแล้วก็ทนทานนะคะ ต่อไปผ้าต่อไปคือผ้าโพลีเอสเตอร์จริงๆบางคนบอกว่าอาจจะอ่านออกเสียงเป็นโพลีเอสเตอร์โพลีเอสเตอร์ออกเสียงมันเป็นทับศัพท์เนาะเวลาออกเสียงนะคะจะเป็นเส้นใยสีขาวสังเกตถ้าเอาง่ายๆนักเรียนจะเห็นได้ชัดนะคะก็ต่อเมื่อเวลานักเรียนซื้อตุ๊กตามาหรือผ้าอะไรที่ยัดอยู่ในตุ๊กตาเนี่ยแหละสีขาวๆนี่แหละคือเส้นใยอันนี้นะคะแต่เมื่อเขาไปทำเป็น ไปทอจะไปทอก็จะทำเป็นเส้นนะคะคุณสมบัติของผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะเส้นใยนุ่มดูดความชื้นได้น้อยน้ำหนักเบาไม่ยับง่ายไม่หดตัวที่จับจีบถาวรได้ไม่ย้วยแห้งไวซักง่ายดูแลง่ายเมื่อเผาจะกลายเป็นยางสีดำบางส่วนจะกรอบนะคะการนำไปใช้เลียนแบบและผสมกับเส้นใยอื่นได้ดีคำว่าใช้เลียนแบบคือหมายถึงไปขึ้นรูปเป็นเส้นใยต่างๆนะคะแล้วก็ไปทำเป็นเสื้อผ้านะคะ ต่อไป เส้นใยของผ้าอะไคริลิกนะคะผ้าอะไคริลิกคุณสมบัติไม่หดแห้งง่ายทนต่อการซักฟอกน้ำหนักเบาเมื่อเผาไฟจะสลายไหม้เป็นยางการนำไปใช้ทำเสื้อขนสัตว์เทียมผลิตผ้าที่มีขนไหมพรมผ้าห่มถุงเท้าและพรมปูพื้นจริงๆเส้นใยของอะไคริลิกเนี่ยมันเป็นการทำผ้าขึ้นมาเพื่อเลียนแบบขนสัตว์นะคะเพราะว่าผ้าขนสัตว์จะมีราคาสูงแต่อะไคริลิกเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อเป็นขนเหมือนกันเป็นขนเหมือนขนสัตว์ให้ความอบอุ่นเหมือนกันนะคะแต่ว่าราคาจะถูกกว่าแล้วที่สำคัญคือมันไม่เป็นการไปเบียดเบียนชีวิตของสัตว์เขาก็ถึงผลิตผ้าอะไคริลิกขึ้นมาแทนที่นะคะก็นิยมใช้นะคะในภูมิภาคที่มีอากาศหนาวนะคะและที่มันนุ่มสบายนะคะมีขนใยที่ช่วยทำให้เวลาเราสัมผัสนะคะ texture ของผ้าเนี่ยนุ่มนะคะต่อไป ผ้าสเปนเด็กหรือไลคร่านะคะคุณสมบัติต้านทานแรงดึงได้สูงนะคะการนำไปใช้ทำเสื้อใน สตรียางยืดและผ้าที่ใช้ทางการแพทย์สังเกตว่า มันจะเป็นลักษณะของชุดว่ายน้ำนะคะที่มีคล้ายๆกับเครื่องนุ่งห่มที่มีลักษณะต้องใช้ความยืดหยุ่นในการสวมใส่นะคะผ้าพวกผ้านักกีฬาเสื้อต่างๆนะคะที่เป็นผ้ารัดรูปนะคะสามารถที่จะเอาผ้าประเภทนี้ไปตัดเย็บนะคะก็จะใส่สวมใส่ได้พอดีตัวนะคะยืดหยุ่นตาม ร่างกายเรานะคะต่อไปค่ะ หัวข้อที่3แล้วนะคะเสื้อผ้าจากเส้นใยกึ่งสังเคราะห์เสื้อผ้าจากเส้นใยกึ่งสังเคราะห์นะคะเป็นเส้นใยผสมระหว่างใยธรรมชาติและใยสังเคราะห์หรือนำเอาเส้นใยธรรมชาติมาดัดแปลงด้วยวิธีทางเคมีนะคะก็จะมีเนื้อนุ่มเป็นมันเงาดูดซับน้ำได้ดีแต่ไม่ค่อยมีความเหนียวเสียรูปทรงเมื่อถูกน้ำไม่ทนกรดเข้มข้นนะคะ ผ้าใยกึ่งสังเคราะห์แต่ละชนิดจะมีคุณสมบัติดังนี้ อันแรกนะคะผ้าใยกึ่งสังเคราะห์ผ้าเลยอนนะคะผ้าเลยอนนะคะคุณสมบัติก็คือเนื้อนุ่มสวยงามมีความเงามันคล้ายไหมดูดซึมน้ำได้ดียับง่ายคลายยับยาก รีดเรียบทิ้งไว้จะลู่ลงนะคะเปื่อยง่ายติดไฟรวดเร็วการไหม้จะคล้ายผ้าฝ้ายแต่ไหม้ได้เร็วกว่าการนำไปใช้ทำเสื้อผ้าไหมเทียมนั่นเองเราจะเห็นว่าอันนี้นะคะทำขึ้นมาทดแทนนะคะเพื่อให้มีความเงางามเหมือนกับผ้าไหมจริงๆนะคะแต่จะมีราคาที่ถูกกว่านะคะ แต่ข้อเสียเขาก็จะมีเรื่องของ คือมันจะ เปื่อยง่ายนั่นเองนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะมีความมันจะยับง่ายนะคะแต่ว่าคือจะราคาที่ถูกกว่านะคะแต่มีความเงางามสวยเหมือนผ้าไหมจึงนิยมใช้เหมือนกันนะคะเสื้อผ้าก็จะมีราคาที่ถูกลงเมื่อนำไปตัดเย็บนะคะ ต่อไป ผ้าอะซิเตต นะคะผ้าอะซิเตตนะคะคุณสมบัติเนื้อนุ่มเป็นเงามันไม่ยับไม่หด ไม่ค่อยดูดความชื้นนะคะใส่แล้วจะรู้สึกเหนอะหนะรีดเรียบง่ายไม่ทนความร้อนสูงละลายเมื่อสัมผัสน้ำยาล้างเล็บนะคะการนำไปใช้ทำผ้าแพรต่วนนะคะจริงๆแล้วก็คือนิยมนะจากรูปที่ครูตัวอย่างให้ดูนะคะก็จะเป็นลักษณะของพวกสมัยก่อนเนี่ยเขาจะทำเป็นคล้ายๆกับผ้าคลุมผ้าที่นอนอะไรอย่างเงี้ยผ้าคลุมเตียงผ้าปูที่นอนนะคะชุดราตรีเพราะว่าผ้าลักษณะนี้นะคะก็จะมีความเงามันทีนี้พอมันเงามันอะไรเงี้ยมันจะมองออกมาแล้วค่อนข้างสวยมีความมันคงตัวและที่สำคัญคือเวลาวางอ่ะถ้าไปทำเป็นเครื่องนอนนะคะเรื่องของฝุ่นการทำความสะอาดนะคะมันก็จะทำได้ง่ายนะ ต่อไป ผ้า CT นะคะคือผ้าที่มีส่วนผสมของใยฝ้าย 65% และใยโพลีเอสเตอร์ 35% นะคะคุณสมบัติของผ้า TC นะคะก็คือซับเหงื่อได้ดีกว่าผ้าโพลีเอสเตอร์ไม่ยืดไม่หดทนต่อการซักด้วยเครื่องซักผ้าเนื้อผ้าไม่ขึ้นเม็ด การนำไปใช้ตัดเสื้อผ้าทั่วไปถ้าอันนี้พูดถึงนะจะเป็นที่แพร่หลายมากคือเสื้อผ้าโหลๆเอาง่ายๆเสื้อผ้าที่นักเรียนเห็นที่เป็นสีแดงสีชมพูสีอะไรเงี้ยที่ราคาไม่สูงอะค่ะส่วนใหญ่จะเป็นผ้าฝ้ายผสมนะคะก็คือผ้าฝ้ายเนี่ยจะเป็นรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ใช้เป็นที่นิยมทางท้องตลาดมากๆเช่นพวกผ้าสกรีนต่างๆหรือเสื้อยืดที่ใช้สำหรับสกรีนเนี่ยจะเป็นผ้า TC ทั้งหมดนะคะส่วนใหญ่จะใช้ผ้า TC เพราะว่าใยฝ้ายเนี่ยมันใช้ใยฝ้ายแค่ 65% แล้วมันมีใยโพลีเอสเตอร์มาช่วยนะคะทำให้ราคาไม่สูงสามารถซื้อได้ในราคาถูกแต่มีคุณสมบัติทั่วไปก็คือคล้ายๆกับผ้าฝ้ายดีตรงนี้นะเพราะว่ามันสามารถใส่ในฤดูร้อนได้ดีแล้วเพราะมันระบายอากาศได้ดีนะต่อไปก็จะเป็น ผ้าตัวหนึ่งก็คือผ้า CTC นะคะเขาบอกว่าเป็นผ้าที่มีส่วนผสมของใยฝ้ายมากกว่า นั่นเองก็คือใยฝ้าย 70% และก็ใยโพลีเอสเตอร์ 30% นะคะ คุณสมบัติก็คือไม่หดตัวทนทานกว่าผ้าฝ้าย การนำไปใช้นะคะใช้ตัดเย็บเสื้อผ้าแทนผ้าฝ้าย และมีความทนทานกว่าผ้าฝ้าย แต่นักเรียนสังเกตว่า 2 อันเนี้ยต่างกันนิดเดียวนะคะ แต่ว่าราคาจะสูงกว่าก็คือผ้า CTC เนี่ยราคาสูงกว่า เพราะว่ามีส่วนผสมของใยฝ้ายมากกว่านะคะ ก็ถ้าสมมุตินักเรียนจะเลือกใช้เนี่ย ถ้าเรามีเงินหน่อยอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะซื้อผ้าตัวนี้ได้ เพราะว่าการที่เอามาเป็นผสมกับใยโพลีเอสเตอร์เนี่ยมันจะเพิ่มความทนทานแล้วก็ไม่หดตัวนะคะเขาเลยนิยมใช้นะเป็นค่าเสื้อโปโลหรือเป็นเสื้อ เหมือนกันเลย แต่คุณสมบัติใกล้เคียงกับผ้าฝ้ายนะคะ ใช้ทดแทนได้ราคาไม่สูงนะคะ จบไปแล้วสำหรับเรื่องของประเภทของเสื้อผ้า อันนี้ครูทำเป็น ชาร์ตขึ้นมาให้ดูเพื่อให้นักเรียนเห็นได้ชัดเจนนะคะ ก็คือประเภทของเสื้อผ้าอย่างที่เห็นนะคะ แบ่งเป็น 3 ประเภทนะคะ
สำหรับเนื้อหานะคะที่นักเรียนได้รับความรู้ไปในเรื่องของประเภทของเสื้อผ้าในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมมาฝากนะคะ ให้นักเรียนเขียนแผนผังความคิดนะคะ ประเภทของเสื้อผ้าเพื่อเปรียบเทียบนะคะ ประโยชน์การใช้งานนะคะ แล้วก็คุณสมบัติของผ้านะคะ โดยนักเรียนสามารถส่งงานครูผ่าน QR code นะคะได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ